ออสำนันละสำนันละเออ
เอาง่ายสิ
นั่นแหละเออโนใหญ่ไหมพี่น้องเอ้ย
เออ งามครับพี่น้องเอ้ย
ละละละ เออ โอ้ยพี่น้องแม่ขาวดีขนาดเลยเนาะ
งามเนาะ คือ คือเอาเตยเลย
เออพี่น้อง มันตึงเลยครับนี่
เออ หนองงามเลย
งามครับ เรียบร้อยครับ เอา เอานี่ไหมปาด จุ๊บอือ จังกึ่งเลยพี่น้อง
อืม โมเมนต์ด้วย
นั่นแหละขาดแล้ว
เออ
อือ
หนองเลย
จังกึ่งเลยครับพี่น้อง อือ
อืม
เอาเลย
หนองงามเลย
งามงามไม่ต้องนอนเลยบอกครับสวัสดีครับผมป้าเตาหากินเลาะทุ่งครับผม วันนี้ก็มาพอพี่พ่อน้องอีกคือเก่าครับวันนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ป่าครับ วันนี้ก็มาพร้อมพานดงครับผม เป็นไงพานดง
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่มีอยู่สัน นี่ครับ หน่อไม้ป่าขางคลองพี่น้อง
มีคนมาอยู่ข้างในอยู่อ่ะ
แสดงว่าคนมาทางเขามานี่หนอหนึ่งอู้หนอใหญ่เลยนี่พี่น้อง นี่ นี่หน่อไม้
เออบอกว่ะ
ออกเลยบ่
โอ้สูงแท้
อู้หนอเอามีต้นนี้ดีกว่านี่มีต้นนี้เขาดีนี่ อ๋อหนอไหม อู้จังกึ่งเลยพี่น้องโชว์ข้าดง อ๋อหน่อยใหญ่เลยครับ
งามเลยครับ
หนองามเลยครับ กำลังออกหน่อยไหมคนมาทางเขามา มีมีจักหน่อยอยู่หัน
สาม
สามแล้วใกล้ๆกันเลยนะ
เป็นเท่าไหร่ดิ
เฮ้ย
มีน้ำกันนี่
อู้เอามีตัวนี้นี่เอามีตัวนี้คมกว่านี่ อ๋อหนองงามเลยพี่น้อง
แทงไหน
เอิญนะเอิญนะ
แทงไม่ได้
ค่อยๆใส่เออตัวนั้นมันแหลม อู้หนองงามแท้ เขามาฟูกแล้วก็แล้วเขามาข้างในฟูกกอฟัง ผมครับฟังผมก็มีกอไม้ไผ่ครับผม
หัวเลย
อยู่อยู่ไปหนาเอออยู่ไปคนละ อู้อู้ อ๋อนอนนี่ไหม ขาดว่าล่ะเอามีดตัดเอวอีก อ๋อ จังกึ่งไงตัวนี้ มีดไม่ค่อยคมนั่นแหละตัวนั้น เสียงพอแล้วมันจะง่ายเนาะ
อืม เยี่ยมสับเอาสับเอาเลยแหละ
มันมีโอ้ลืมว่ามาบอกอีเขียวมาให้น้ำบ่วะเสียมอยู่บ้านมีอยู่เลยคอยซับน้ำใหม่ไหมเสียมมี
เฮ็ดอย่างอื่นแหละเฮ็ดเป็นอะไรอย่างเสียม
ฮะ เออ มีมี สองสามวันอยู่อยู่บ้านซื้อไว้อยู่ไหม
โอ้ยยังไงวะ
เออออกไป
เออเออ้
อู นอนไหม พี่น้อง
งาม
วันนี้มึงตัด ตำผลเนาะมันก็เอาออกยากด้วย นอนงามเลยครับพี่น้อง
โอ้ เอานี่เอาสูงนี่ละ
เออสำนันละสำนันละเออ
เอาง่ายสิ
นั่นแหละเออนอนใหญ่ไหมครับพี่น้องเอ้ย
เออ งามครับพี่น้องเอ้ย
จังกึ่งเลยพี่น้องเอ้ยนอนนี่ งามครับ
นอนเลิกเลยพี่น้อง
ปุ่นนอนนั่งดินกำลังขึ้น
เต็มอยู่สิ
เซลเลย
ปล่อยมันไงเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะ
นอนนั่งดินพุ่น
อืมหลายครับ
พุ่นวูนอนใหญ่พันดู นี่นอนนี่เอาเลยนี่ นอนนั่งดินงามๆนี่
เออ
และเออขาวๆจั๊วเลยนี่ นี่มีดใหญ่นี่ นี่เอา
ทำทำไป
เออนั่นละนั่นละนั่นละ เออ โอ้ยพี่น้องแม่ขาวดีขนาดเลยเนาะ
งามเนาะ
อืมขนาดนั่งดินบ่นั่น เนาะนอนได้ยัง นี่ไหม
มันน้อยพอ
มันหน่อยเขาหรอไม่ต้องเอาขันหน่อย
สูง
แต่เดี๋ยวเออมันสูงมันแข็ง
เขาอะไรวะ
โอ้ นอนนี่ไหมขวบดีเนาะ
อืมหลอกคือ คือเอาเตยเลย
เออพี่น้อง มันตึงเลยครับนี่
อือ หนองงามเลย
งามครับ
อุ้ยคนน้อยไง ครับ
โอ้ เรียบร้อยครับ เอา
เอาในในนะ
ใส่นี่นะอู้ นอนนี่ไหม พี่น้อง
นอนเหนืออยู่บ่
ฟุกเลยพี่น้องอู้นอนใหญ่แท้นอนนี่ไหม นี่ไหม
นี่ตาโดนเหนืออยู่บ่
ใส่ เอานั่นละมันแซ่บ
เอาไปไหนมัน
ตัดเอาสูงๆกันเลยตัว เห็นได้เสียอะไรนี่พันลง นอนใหญ่แท้นอนนี่ไหมป๊อดปลานอนใหม่พันเลยวะเนาะ นอนใหม่ปลาไหม โอ้
หักหอเอาด้วย ดูว่า
โอ้
เอาสูงบ่
ตัดตัดบัสนัด
เอาสูงบ่
ฮะ เออสำนักละ ตัดบัสนัดได้มาตัดเบื้องนี่ เอ้ยตัดได้นี่
เพราะมันตายอยู่เนาะพอมากวะ
อืมเอามาตัดเบื้อง
มันตายกัน
ตัดเบื้องหรือเปล่าทั้งคน
ตัดไปละ
มีจักหนอ
สองสามเนาะ
ตัดออกเลย
เห็นบอกคมเลยก็ยังเสียดายมันหักเลย
หาเนาะเฮ็ดจังได นี่นอหนึ่งนี่
มันไงก่อน
นอนั่งดินเออกำลังขาวๆเลยพันดู อือ เอานี่ไหมปาด จุ๊บอือ จังกึ่งเลยพี่น้อง ขาวจั่วเลยครับ
ตั้งวันนี้บ่ได้เลย
อู้นี่ไหมเอาฟันเอาอะไรเอา
เป็นไง
ฟันเออฟันสั่นละ เออละ ปาดนอไหม
หืม โมเมนต์เด้อ
นั่นแหละขาดแล้ว
เออ
อือ
น้องเลย
จังกึ่งเลยครับพี่น้อง
ฟัน
นี่ เออนั่นละ นั่นละ
แข็งตัวนี้
มันแข็งเลยฟันอันนี้มาอีก เออ
อืม
เอาเลย
พี่น้องงามเลย
เอางานไม่ต้องนอนเลยบอกคน
ตาพี่น้องเลย ไป
บินนี่นี่นอนนี่พาดวงนี่
อู้นี่นี่
เออหลาย ก้อนนี่หลายแห้งพี่น้อง
วัวตัวเงี้ยๆเลยนี่
หุ่นมันยาวก็มี
เอาดอกเนาะ
บิน
เอา
เอาไปเผาไฟมกไหมหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาเองเขาจะไปเขาจะมกเองเออ ไปทำมกหมอไปเผาไว้
ดีเขาเสียเขาเด้
โอ้ยของปลามันแสบหมดแหละ
เสียเขาเลย
โอ้ หนอมากเลยครับพี่น้อง
งามเลยอู้นี่เนี่ยเจ้าอะไรบุญ หาอย่างเดียว อย่างเดียว เดี๋ยวตายเป็นแดงเลย โอ้ยเขาตายโดนแล้วนี่
เออนี่นอนหนึ่งครับโอ้หลายแห่ง นี่
เขามาตายขั้นบนเลย
เราจะโดนแล้วนี่
เอาตัวนี้เอาบน
เฮ้ย
ไหน
หักมาเลย นี่อู้ นั่นแหละเออซ้ำนั่นละ เอาเอาอะไรบ้างข้างในน่ะ เออ
เอาอยู่บ่
บิน ขออย่างนะ
มดแดง
สองนอนเทศได้เจ้าได้สันสามนอนผมตัวนั้น ป๊าด คุณไหม นี่พี่น้อง เบิ้งครับนี่อู้หน่อไม้ปลา ของแสบ ก้อนนี่หลายหนอครับมันเอายากครับพี่น้องทั้งนอนเอาท่านนอออกมาอีกแล้วครับอู้เป็นตัวน้อยใหญ่ครับ ไก่กันเลยครับพี่น้อง อู้ นี่ครับ ลูกอีสานตัวจริงต้องหาอยู่หากินเป็นครับ อือก้อนนี่ไหม พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ น้องไม้ปลาเลยครับบ่แม่นน้องไม้ปูครับ อือหมองเดียว
นี่เนาะ
สี่นอแล้วครับอ๋อหนองามเลย พี่น้อง เขามาถึงดงแล้วมาอู้นั่นผ่านดงอ่ะข้างในก็มี นั่นนั่นนอนหนึ่งอ่ะกำลังงามไปอื้อ มาแล้วครับมันนี้ มาแล้วครับพี่น้องพี่ เป็นนอนนอนใหญ่เลยครับ อื้อ พี่ อือ เอาใหม่ไหมพี่พี่น้อง อู้หลายครับ
ว่าได้ถุง
อู้
อือทะลุขี้ดีเลยเจ้าเว้ย
พี่
อ่อนเลย
พี่น้องพี่ นอบินก็มีตัวนั้น เด็ดมาแล้วเขาก็เอาไปคุมเลย อู้ นอหนึ่งนี่ มีดมันใหญ่แล้วมันเข้ามาได้ไหม ตัวนี้ไหม อือหักเลยครับแบบนี้เลย อือนี่ นี่ห้อยห้อยมีดเขามาเอาเพื่อนตัวนี้พันดง หลายบ่ หลายบ่พันดง อู้นอนนี่ไหมขาวจั่วเลยวะ ป้าพี่น้อง <laughs> สามสี่กอ เดี๋ยวเป็นสอบเลยครับพุ่น ดูหน่อย <laughs> กินลงไปอันนี้ จังกึ่งเลยเออ อู้ อู้นอนนี่แห้งคัก ปอดนอนเดียวนี่แกงเป็นหมอเลยนี่นอนนี่ คักเลยครับ เบิดยังพันดง
เขาบีบใส่มันนี่
อ๋อจากแล้วโอ้ไปดีพี่น้อง
เอ้ยไปโยนอยู่กิน
เบิดยัง จังกึ่งเลยครับ ฟุกเลยครับมาถึงถึงจังหวะคนคนมาท่านมาเอา โอ้ผลงานวันนี้ครับพี่น้องจนได้แบกออกจากป่า มาคักมาแน่ครับพี่น้อง มีแต่น้องมากเลยพี่น้อง ไปเบิ่งครับผมเต็มทุก เต็มกระสอบเลยครับ มีแต่น้องมากครับพี่น้อง ครับเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ยูทูบ หากินเลาะทุ่งให้ผ่านต่อกับทีมงานได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ